ครับสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ก็กลับมาคุยกันอีกครั้งครับในเรื่องของการใช้ EdrawMind นะครับแอปพลิเคชันที่ สร้างแผนที่ความคิดนะครับ ใน งานต่างๆ วันนี้จะตอบคำถามเรื่องของ การปรับโครงสร้างของผัง ผมยกตัวอย่างกรณีที่ ทำผังโครงสร้างเรื่อง 8 ขั้นตอน ของกระบวนการสร้างการเปลี่ยนแปลง ครับที่เรียกว่าเป็น change นะครับที่เป็น process ทั้ง 8 ขั้นตอนนี้ เรื่องที่จะคุยวันนี้ก็คือในภาพนี้คำถามคือเราสามารถที่จะ สมมุติว่าในการไป present ตรงนี้มันว่าง หรือตัวเราอยากจะขยับ ครับลองดูตรงนี้นะครับ จะลองเอาเมาส์เคลื่อนตัวนี้ขยับมาฝั่งซ้ายนิดนึงได้หรือไม่ สมมติจะจัดภาพใหม่นั่นเองนะครับ เราก็คลิกเมาส์ที่นี่ครับ แล้วก็จับเลื่อนปรากฏว่ามันเลื่อนไม่ได้ครับ คำสั่งอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าท่านต้องการจะปรับ แต่งนะครับ ในแผนที่ที่เปิดขึ้นมานี้ ให้มาดูฝั่ง Page Format ครับ จะมีคำสั่งหนึ่งที่ชื่อว่า Branch Free Positioning ปกติเราคลิกแล้วเราเลื่อนไม่ได้นะครับ สิ่งที่ทำได้เบื้องต้นจะมีเฉพาะ ส่วนที่เป็น call out เบื้องต้นที่สามารถเลื่อนได้นะครับ แต่มันก็ส่งผลต่อโครงสร้างอื่นนะครับ ก็ต้องทำให้สวยๆ แบบที่เราต้องการสลับซ้ายขวาเพื่อดึงดูดสายตาผู้ฟัง แบบนี้สมมุตินะครับ ก็เป็นเทคนิคนึงทำให้คนตั้งคำถามว่าทำไมมันไม่ไปทิศทางเดียวกัน แต่เป็นความตั้งใจของเรานะครับ ขออภัยฝั่งนี้ อันนี้ต้องกลับไปซ้ายแบบนี้นะครับ ตอนนี้เลื่อนได้เฉพาะที่ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า call out ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเราจะ เคลื่อนตรงนี้ move มาซ้ายนิดหน่อย จะอยู่ที่คำสั่ง branch free position เมื่อเราคลิก branch free position ตรงนี้ ครับ เราจะเคลื่อนตัวนี้ได้ เคลื่อนได้ประมาณนี้นะครับ move ได้ เพราะบางทีก็เป็นเรื่องของ ความต้องการที่จะทำรายละเอียดบางอย่าง เช่นตัวนี้เข้ามาใกล้หน่อย ตัวนี้กินพื้นที่ขึ้นไปหน่อย ขึ้นไปหน่อย หรือ move มาไกลหน่อย ไม่ต้องสมดุลแบบที่เขาจัดอัตโนมัติ แต่เป็นเรื่องของเราเองที่จะจัด free position ตรงนี้ตั้งตรง ครับ เผื่ออยากได้ภาพแบบนี้ แล้วก็ตอนสั่งปริ้นมันไปอยู่ที่ A4 แต่เป็น A4 ที่มีพื้นที่ว่างฝั่งนี้ให้จด พื้นที่ฝั่งนี้สองฝั่ง ถ้ายังไม่พอก็ เคลื่อนได้อีกครับ มันจัดไปทำไมนะครับ ก็เกี่ยวข้องกับ ท่านนี้คือเอกสารประกอบการ บรรยายการนำเสนอสัมมนา ก็แนะนำให้มีพื้นที่ว่างให้มี space สำหรับผู้ที่จะเอาไปจดบันทึกบ้าง ผลงานเป็นอย่างไรเราก็มาลองดูการส่งออกไปเป็น PDF ไฟล์ ครับสมมุติเราสั่งปริ้นไปที่ PDF ไฟล์ นี่ครับ เขาก็จะมีความสมดุลซ้ายขวา ให้ที่ว่างของผู้ที่จะจดบันทึกนั่นเอง ครับ แล้วพอเราสั่ง move ได้แบบนี้นะครับ โดยคำสั่งฟรีตรงนี้เราจะไม่เห็นฟรีใดๆ เราต้องออกมา ข้างนอกแบบนี้ก่อนนะครับ คือต้องติ๊กว่างแบบนี้ก่อน ถ้าเราอยู่ในหมวดหมู่ เราจะไม่เห็นคำสั่งนั้นเลย คือถ้าเราอยู่ในขออภัย ถ้าเราอยู่ในหัวข้อใดหัวข้อหนึ่ง เราจะไม่เห็นคำสั่งฟรี เราต้องคลิกพื้นที่ว่าง เพื่อเข้ามาสู่แผนที่ทั้งแผ่น จะเห็นเรื่อง Branch Free Position หลังจากนั้นพอมันฟรีแบบนี้ สิ่งที่แนะนำให้ทำคู่กันเลยก็คือมาที่ Effect ให้เลือกเป็นแบบ Hand Draw Style ให้เหมือนเราลากไปเอง นะครับ เส้นก็จะดูหยักๆไม่ตรง เส้นไม่ตรงแบบนี้ ก็เหมือนไม่ได้ทำด้วย อัตโนมัติแต่ทำด้วยมือ ให้ดูการลากนิดหนึ่งครับ ถ้าลากไปฝั่งนี้ถ้าครึ่งครึ่งนะครับ ถ้าครึ่งครึ่งเส้นมันจะกินเข้าไปแบบนี้ ถ้าลากหลุดออกไปซ้ายมันจะหลุดออกไปเลยครับ ท่านก็ต้องดึงเข้ามาใหม่ พอดึงเข้ามาใหม่เขาจะมาอยู่ต่อหัวข้อถัดไป นี่คือตัวอย่างการลากแต่ลากออกไปเกินนะครับ ลากออกไปเกินกึ่งกลาง หัวข้อจะหลุดลอยออกไปเลย โดยที่ไม่ต้องกดปุ่มใด ก็เป็นข้อควรระวังไว้กรณีใช้งานนะครับ ส่วน Action ดึงได้ไหม ก็ดึงไม่ได้แล้วนะครับ Action จะไม่มีการ move คำว่า Free Topic คือ Free Main Topic ครับ ก็ให้ไอเดียประมาณนี้ สำหรับการทำ Free Main Topic ครับ ส่วนในการ Print หรือการทำภาพ เพิ่มเติมนะครับ ก็จะอยู่ในหมวด Page หมวด Home พวกนี้เราสามารถจะเพิ่มเติมรายละเอียด มีบางคำสั่งที่ผมยังไม่ได้พูดถึง ก็จะเกี่ยวข้องบ้างนะครับ จะอยู่มุมนี้ครับ มุมที่เรียกว่า การจัดระยะห่าง บางครั้งมันทำอัตโนมัติให้ 2 บรรทัดนี้มันห่างกัน 2 บรรทัดนี้มันห่างกันเกิน เราอยากจะ ไปอยู่ใกล้กันหน่อย จะทำอย่างไร ครับ เพราะมันอยู่ในหัวข้อเดียวกันกับการจัดตำแหน่งนะครับ หัวข้อ 2 อันนี้ถ้าจะให้ใกล้กันนะครับ จะอยู่มุมนี้ครับ อันนี้จะเป็นระยะซ้ายขวาแนวราบ แต่ระยะนี้จะเป็นระยะห่าง 2 ช่องนี้ ถ้าเราลดลงมานะครับ นะครับเขาจะเคลื่อนเข้ามาใกล้กันนิดหนึ่ง22 จะเป็นช่องว่างระหว่าง 2 หัวข้อ ครับเขาจะเคลื่อนเข้าใกล้กันหน่อย ครับ ก็ฝากไอเดียเผื่อจะเห็นมุมมองตรงนี้ว่าเขาใช้ทำอะไร กับตัว branch free position กล่าวโดยสรุปก็คือแผนที่ที่เราทำไม่จำเป็นต้องให้อัตโนมัติทั้งหมด เพราะบางที เราอาจจะมีลีลา นี่คือคำว่าศิลปะครับ การใช้แผนที่ความคิดจึงทำให้ท่าน ได้สิ่งที่เรียกว่า smart นะครับ ที่ โทนี่บูซานนะครับ ใช้คำนี้นะครับ โทนี่บูซาน คือท่านอาจารย์ ที่เป็นเจ้าของความคิดในการจดลิขสิทธิ์ การ ทำแผนที่ความคิดนะครับ ถ้าพูดถึง mind map รากเหง้าจริงๆ ก็คือท่านนี้นะครับ โทนี่บูซาน สิ่งที่ท่านจะได้ก็คืออย่างนี้ครับ ในการใช้คำสั่งวันนี้ที่แนะนำนะครับ หลังจากเราทำ mind map มันจะเป็นเรื่องง่ายๆ ให้เราเห็นภาพ อย่าง 8 ขั้นตอนก็เห็นภาพ 8 ขั้นตอน ชัดเจนนะครับ แล้วก็ มันจะสื่อความหมาย meanings แล้วก็มี artistic ที่นำเสนอวันนี้คือ มันมีศิลปะของคนทำครับ นี่ครับ เพียงแค่ท่านเปลี่ยนสีพวกนี้ก็คือคำว่าศิลปะที่อยากจะพูดถึงครับ นะครับ เวลา present ก็อยากเน้นตรงนี้สื่อสารก็และ จัดตำแหน่งเสร็จเรียบร้อยเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรนะครับ คำว่า smart วันนี้พยายามจะเน้นว่าสิ่งที่ได้เรียนจากคลิปนี้คือศิลปะของคนทำนะครับ เช่นศิลปะการทำเป็นเส้นไม่ตรงเส้นเหมือนขีดเองนะครับ มันจะทำให้คนเรียนรู้นะครับ คนที่ฟังท่านนำเสนอ recallable เพราะเขาก็จะจำได้ว่าประมาณตรงกลางเป็นสีอะไรแล้วเยื้องมาฝั่งนั้นฝั่งนี้ครับแทนที่จะเป็นตรงไปตรงมาเป็น pattern นะครับ แล้วก็การใช้แผนที่ความคิด ก็ทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าประหยัดเวลา time saving ครับ วันนี้คลิปนี้เลยได้เรียน 2 อย่าง จัด free position อย่างไร 2 ประโยชน์ของ mind map คือทำให้การทำงาน smart simple meaning artistic recallable และ time saving ครับ คนจะจำท่านได้ ตลอดไปหลังการบรรยาย เพราะท่านมีลีลาการผลิตสื่อที่ต่างออกไป แล้วก็ ท่านสื่อความหมายได้ตรงๆครับ 8 ขั้นตอนมีดังนี้ก็ตรงๆเลยครับ คำถามถัดมาคือ ทำแล้วเซฟออกไปเรียบร้อยแล้ว แต่ภาพนี้อยากให้มันกลับไปสู่ มาตรฐานปกติของ EdrawMind ก็ ปกติไม่มีอะไรครับ ก็คลิกที่ Central Topic นะครับ แล้วก็ท่านก็กลับมา สั่งอัตโนมัติครับ มันจะไม่ฟรีแล้วนะครับ แต่ท่านยังคลิกตัวนี้อยู่ แปลว่าท่านก็ปรับฟรีได้ใหม่ครับ คลิกตรงนี้แล้วก็กลับไปสู่อัตโนมัติ คลิกตรงหลักตรงกลางเสมอนะครับ แล้วก็เลือกว่าจะเอาแบบไหน ถ้า 8 ขั้นตอนอยากจะเป็นไทม์ไลน์ก็เลือกได้ ครับ ก็เลือกได้เหมือนกันครับ สั่งกลับมาเป็น map แล้วในขณะเดียวกันท่านคลิกคำว่า free position อยู่ ท่านก็มาจัดตรงนี้ได้ เพราะตอนที่ปริ้นเราอาจจะ อยากจะให้มันมีลีลาแปลกๆบ้าง ไม่ใช่ต้องเป็นไปตามที่แอปจัดมาเห็นไหมครับ มีเส้นทับกันบ้างแบบนี้ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ คลิปการเรียนรู้ยังไม่หมดเท่านี้ ยังมีเทคนิคต่างๆ นั่นแปลว่าถ้าได้ฟังไปจนจบเรื่อยๆ ต่อเนื่องวันละนิดละหน่อย 2 วันอาจจะมาทีหนึ่งนะครับ ท่านก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญในการใช้แอปพลิเคชันตัวนี้ EdrawMind ครับ นี่ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนแบ่งปันแล้วกันนะครับ ก็หวังว่าจะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับการทำงานของภาคทุกภาคส่วนนะครับ เป็นการเพิ่ม ศักยภาพการทำงานการคิด productivity ให้กับประเทศในภาพรวมต่อไป แล้วพบกันใหม่ ในหัวข้อถัดไปนะครับ สวัสดีทุกท่านครับ